สวัสดีจ้า ตื่นเช้าขึ้นมา ย่ายูรพาชมข้างเถียง บรรยากาศข้างเถียงนาน้อยเหมือนเดิมล่ะพี่น้อง ต้นบักนาว บักนาวเป็นหน่วยดกอยู่จ้ะพี่น้อง ปีนี้ อ้อมไปชมบรรยากาศรอบๆ เถียงนาน้อยตามเดิมเด้อพี่น้อง นี่ ปลูกสวนผสมผสาน ปลูกบักพริก บักฮุ่ง บักหยังไว้ ต้นบักนาวเด้อจ้ะพี่น้อง ทางนี้ก็เถียงนาน้องชาย หลานชาย กั้นไก่ไว้ตัวพี่น้อง บ่กั้นไก่ไว้ หลานชายเลี้ยงไก่หลาย ย้านไก่เข้ามาเขี่ยต้นไม้ต้นไหล ต้นบักนาว พาอ้อมไปเบิ่งบ่อกบ คันกบ ต้นพริกต้น ปลูกแหย่กันไว้จั่งซี้ละ ที่แคบๆ สวนผสมผสาน พริกกำลังเป็นหน่วยน้อยๆ แต่ก็เก็บกินไปแน่แล้วล่ะต้นนี้ ต้นนี้เป็น ต้นนี้ก็สุกแล้ว ปลูกอ้อมนำข้างเถียงนาน้อย พอได้เก็บกินล่ะพี่น้องเอ้ย มีผักรวมมิตรทุกอย่าง สวนผสมผสาน หน่วยเดียว ทางพุ้นก็เป็นเถียงหลานชาย กั้นไว้ กันงัวกันควายนำ เถียงไผเถียงมันล่ะ โอ้ เอา หน่อไม้เกิดแล้วตัวพี่น้อง เห็นหน่อไม้หน่อหนึ่งแล้วเด้อ เทื่อก็กินตั้งแต่อันแหนง กำลังเห็นขึ้นหน่อหนึ่งแล้ว พออัน ลูกอ๊อดก็ได้น้อยๆนึงปีนี้พี่น้องเอ้ย อากาศบ่ คือทุกปี อากาศร้อนแรง แม่พันธุ์กบเลยบ่ ออกลูก ให้หลาย เนี่ย กำลังได้ลูกอ๊อดส่ำนี้ล่ะพี่น้องปีนี้ เอ้ย ได้บ่หลายเลย ปีกายยังได้เทื่อละหลายอยู่ เพาะเทื่อหนึ่งเทื่อหนึ่ง ปีนี้ได้น้อยๆนะพี่น้องเอ้ย ร้อนแฮง อากาศร้อนแฮง กบมันก็บ่ เป็น นั่น ไข่ก็ บ่ได้ ผลเลยปีนี้ ได้แค่นี้นะพี่น้อง ลูกอ๊อด พ่อนี่ก็แม่กบจ้ะพี่น้อง มันสมกันบ่ เทิงพ่อพันธุ์ อยู่ในน้ำก็มี ออกลูกหน่อยแท้กบเอ้ย ได้ลูกอ๊อดบ่หลายเลยปีนี้ ชมลูกอ๊อด ลูกกบนำกันเด้อพี่น้อง มื้อนี้ตื่นขึ้นบ่ทันได้ ดังไฟนึ่งข้าวเลยพี่น้อง ฟืนอ้อยไฟ ส่ำนี้ก่อนเนาะจ้าพี่น้อง สวัสดีค่ะ